ทำไงอ่ะ นี่จับมันขึ้นมา
เขี่ยมันออกดิ
อย่าจับมันขึ้นมา
เขี่ยมันต้องเขี่ยออก เออเยอะของแท้เลยว่ะ
ติดจริงเลยใช่ไหม
อืม
เสียชีวิตเลยมึง
เราผิด
มันยังไงมันถึงเข้าไปติดขนาดนั้นวะ หนีเหรอหนีการจับกุมเหรอ
โอ้ย ว่าไง นี่
เออทางนี้ได้ ทางนี้มันจะหลวมๆเนาะ มันแก้ว น้าตุ้มช่วยชีวิตปลาเนี่ยมันมาหัวมันมาติดอยู่ในหิน
เกือบแล้ว
อุ้ยแสดงว่าติดนานแล้วหัวบู้เลย อุ้ยโดนกัดแล้วด้วยดูตัวผอมแบบ
โชคดี
โอ้ยบายโชคดีนะ
ดีวันนั้นที่ไปเจอน้องปลานะคะ ก็ไปเที่ยวน้ำตกอะค่ะ ซึ่งเป็นน้ำตกอยู่ใกล้ๆบ้านอยู่แล้ว น้ำตกปางสีดาที่จังหวัดสระแก้วนะคะ เห็นตาใสๆของเขาอะค่ะ มองลงไปมันก็เหมือนหินมากเลยนะคะ ก็มองคือเราหาปลาอยู่แล้วนะคะ มองหาปลาตัวเล็กๆก็เลยเห็นเขาค่ะ แล้วก็เลยหันไปเจอว่ามีปลาติดอยู่ในซอกนะคะ ก็เลยช่วยแต่ก็พยายามค่อยๆแงะนะคะ กลัวเขาเจ็บ ก็ไม่นึกว่าพอหลุดออกมาแล้วตัวเขาจะผอมขนาดนั้น คือแบบเหมือนไม่ได้กินอาหารมานานแล้วอะค่ะ แล้วก็ตรงหางเนี่ยโดนกัดไปแล้ว ก็พอหลุดขึ้นมาได้เขาก็ ปล่อยไปเลย เขาก็ไป ก็คือว่ายน้ำก็น่าจะมีชีวิตรอดค่ะ คิดว่าน่าจะรอด เหมือนเขาจะได้ชีวิตใหม่อะค่ะ เขาเหมือนดีใจมากแบบว่ายดุ๊กไปเลยอะค่ะ ก็เลยบายบายแล้วก็บอกว่าเออโชคดีนะอะไรเงี้ยค่ะ ดูแล้วเหมือนปลาช่อน แต่ว่า ส่วนใหญ่ที่เขาเห็นนะคะ เขาก็จะมา บอกว่ามันน่าจะเป็นชื่อว่าปลากั้ง เพราะว่ามันเป็นปลาในลำธารในโขดหินนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าไม่มีปลาช่อนอยู่ในลำธารแบบนั้นนะคะ อยู่ในโขดหินแบบนั้น ขอบคุณเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ ประมาณ 50% เลยก็บอกว่า ขอบคุณเราที่ช่วยให้น้องมีชีวิตใหม่อย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนรู้สึกอิ่มบุญไปด้วยอะค่ะ ทั้งที่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ รู้สึกดีใจเฉยที่เขาได้รอดชีวิตไป แต่พอมีคนมาอวยพรเยอะๆค่ะ เรารู้สึกว่ามันอิ่มมากๆเลยค่ะ มีความสุขมากๆค่ะ แต่ส่วนใหญ่สัตว์ป่าพวกนี้เราจะไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเขาหรอกค่ะ แต่สิ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือช่วยไม่ไปทำอะไรกับเขาหรือไม่ไปทำร้ายเขาก็พอค่ะ ค่ะ แล้วก็อยากฝากให้มาเที่ยวน้ำตกปางสีดาที่จังหวัดสระแก้วด้วยนะคะ สวยค่ะ มีผีเสื้อเยอะด้วย ค่ะ